ชาดก ห้าร้อย ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่า ขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ อรรถกถา มักกฏชาดก ชาดกว่าด้วยลิง ณ พระวิหารเชตวัน สถานที่ที่พระศาสดาทรงประทับอยู่ วันหนึ่ง พระองค์ทรงตรัสถึงภิกษุรูปหนึ่งที่มีนิสัยหลอกลวง ว่าภิกษุทั้งหลาย พระสงฆ์รูปนี้มิใช่หลอกลวงในบัดนี้เท่านั้น แม้เมื่อกาลก่อน เกิดเป็นลิงได้หลอกลวงเหมือนกัน จากนั้นตรัสนำเรื่องมาเล่าให้ฟัง มีใจความว่า ในอดีตกาล สมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลพราหมณ์ เมื่อเติบใหญ่จึงเข้าเรียนที่เมืองตักกสิลา เมื่อจบการศึกษาได้แต่งงานกับหญิงสาวที่มีฐานะเท่าเทียมกัน ทั้งคู่ครองเรือนจนกระทั่งมีบุตรชายถือกำเนิดขึ้น เมื่อบุตรย่างเข้าสิบกว่าขวบ ผู้เป็นมารดาได้เสียชีวิตลงกระทันหัน บรรดาญาติที่ได้ยินข่าวต่างพากันเศร้าโศกเสียใจ เมื่อข่าวการตายกระจายไปทั่ว หลังจากทำศพของภรรยาเสร็จเรียบร้อย ความเศร้าก็ยังอยู่ ในความเงียบที่ปกคลุมบริเวณโดยรอบ คำถามมากมายถาโถมเข้ามาในความคิด เราจะอยู่แบบนี้ไปทำไม จึงได้เอ่ยชวนลูกชายของตนว่า จะไปออกบวชยังป่าที่หิมพานต์ ซึ่งบุตรชายนั้นยินดีที่จะติดตามไปด้วย เมื่อทั้งสองเดินทางถึงป่าหิมพานต์เรียบร้อยแล้ว ออกบวชเป็นฤาษี เที่ยวหาผลหมากรากไม้ทานเป็นอาหาร หลายปีต่อมา วันหนึ่งฝนตกกระหน่ำมาอย่างหนักเป็นเวลานาน พระโพธิสัตว์ได้ก่อไฟเพื่อลดความหนาวเย็นหลังจากฝนหยุดลง จากนั้นได้นอนอยู่บนระเบียงหน้าอาสม โดยมีลูกชายนั่งอยู่ที่ปลายเท้า คอยนวดให้กับพ่อของตนอยู่นั้น จู่ๆก็มีเสียงเรียกดังขึ้น ท่านดาบส ท่านดาบส ฤาษีแก่ผิวกร้านแดดมายืนอยู่ตรงหน้า ในมือถือตะกร้าผลไม้ อีกข้างหนึ่งถือไม้เท้าค้ำยัน มีอะไรหรือท่านดาบสชรา ขอนั่งผิงไฟที่ท่านก่อไว้ได้ไหม พอดีเราหนาว ได้ ดาบสกุมารตอบรับอย่างว่าง่าย จากนั้นนักบวชชราเดินตรงไปนั่งยังก้อนหิน ที่อยู่ไม่ไกลจากกองไฟเท่าไหร่นัก ผ่านไปไม่กี่อึดใจ ฤาษีผู้พ่อที่นอนฟังการสนทนา ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก ได้เอ่ยขึ้น ลูก ฤาษีผู้นั้นมาจากไหน ลูกตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน จากนั้นผู้พ่อได้เอี้ยวตัวหันไปยังดาบสชราผู้นั้น เมื่อแรกที่เห็นก็รู้ว่าเป็นลิง พลางคิดในใจ ลูกเราโดนหลอกเสียแล้ว จึงเดินลงมาจากอาสม ยืนจ้องมองดาบสแก่ที่กำลังนั่งอยู่พักใหญ่ ก่อนเอ่ยขึ้น ลูกเจ้าถูกหลอกแล้ว นี่ไม่ใช่ดาบส แต่เป็นลิงที่ปลอมตัวมา ทำไมท่านพ่อถึงพูดเช่นนั้น ดาบสผู้มีศีลไม่มีหน้าตาเช่นนี้หรอกลูก เจ้าอย่าเรียกลิงมาเลย มันเข้ามาทำลายเรือนของเราได้ เมื่อเอ่ยจบ ฤาษีผู้พ่อคว้าคบไฟท่อนหนึ่ง พร้อมชี้ไปทางลิงป่า ออกไปเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่อยากถูกไฟไหม้ เมื่อได้ยินคำขู่นั้น ลิงป่าทิ้งผ้าที่พันกาย วิ่งหนีเตลิดเปิดเปิง ผ้าผ่อนหลุดลุ่ย ก่อนจะวิ่งเข้าป่าไป พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดก ลิงในครั้งนั้นได้เป็นภิกษุหลอกลวงในครั้งนี้ ดาบสกุมารได้เป็นราหุล ส่วนดาบสได้เสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ